<laughs> จบไปแล้วครับสำหรับ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับแห่งเมือง Liverpool นะครับ <coughs> เมื่อคืนครับ นะเมื่อตอนหัวค่ำนะครับเมื่อตอนหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ Liverpool ครับเปิดแอนฟิลด์ เชือด เอเวอร์ตัน คู่รักคู่แค้นแห่งเมือง Liverpool ได้สำเร็จนะครับ2-1นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเป็นการเก็บชัยชนะ ที่ 5 นัดที่ 5 นะครับจากการลงเล่น 5 เกมของ Liverpool นะ 5 เกมของ Liverpool ชนะรวด ใน เวทีพรีเมียร์ลีกนะครับเก็บ 15 แต้มเต็ม นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู รายชื่อผู้เล่นกันสักหน่อยก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของเกมนะครับ ผมเริ่มจากผู้รักษาประตูครับอลิสันครับผู้รักษาประตูนะครับจากอลิสันอลิซอนนะครับเหมือนกันเลยครับนะครับ แบ็คขวาซ้ายครับแบดลี่กับเคอร์เคสนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กโคนาเต้กับฟันไดครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับกาเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์ส่วนตัวรุกนะครับ เอ็มซาร่าโมซาร่านะครับแล้วก็โซโบสไลกัปโปแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอเกติเก้นะครับน่าสนใจนะครับทางอาร์เนอร์สล็อตจัดตัวแบบนี้นะครับใส่ แบดลี่นะครับที่เป็นเด็กท้องถิ่น นะครับ ลงมาดวลกับแจ็คกิริตโดยตรงเลยนะครับ อีกคนนึงครับใส่โซโบมาตรงกลางนะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็คิดว่าน่าจะเจอเกมที่หนักนะครับสำหรับ เอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้อ่ะผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันครับพิกฟอร์ดครับ แบ็คขวานะครับ โอไบอันนะครับแบ็คซ้ายก็เป็นมิโคเลนโก้นะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับทาคอฟสกี้กับคีนนะฮะ การ์เนอร์กับเกรนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง ตัวรุกใช้ NDI นะครับ ดิวเบอรี่ฮอลแล้วก็กีลิสแล้วก็หน้าเป้าเป็นหน้าที่ของแปโต้นะครับ ก็คู่นี้เจอกันไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าทั้งคู่ใส่กันไฟแลบอย่างแน่นอนนะครับ เริ่มเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่า Liverpool เนี่ยก็ดูดีกว่า ในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าการ ครองบอลนะครับไม่ว่าการ เล่นเกมเร็วนะครับ Liverpool ครองเกมได้ในช่วง10นาทีแรก นะครับแล้วก็ มาได้ประตู ออกนำ นะฮะ เป็นประตูที่ต้องบอกว่าสวยสดงดงามของไรอันกราเฟนแบร์ก นะครับกราเฟนแบร์กเนี่ย ตวัดตามน้ำ นะครับตวัดตามน้ำจากลูกจ่ายของโมซาร่านั่นแหละ นะฮะตามน้ำให้ Liverpool ออกนำเร็วเลยนะครับ ก็เหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมานะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแอตมาดริดก็นำเร็วนะครับแต่ก็มาแผ่วช่วงปลาย Liverpool จะเป็นแบบนี้ฮะในช่วงนี้นะ ด้วยที่สภาพการเล่นของนักเตะแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยยังไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับ Liverpool นำเร็วก็เล่นตามเกมของตัวเองครับเล่นตามเกมของตัวเองเอเวอร์ตันเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้ เข้ามาป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากเล่นไป ครึ่งชั่วโมงนะครับ Liverpool ก็มาออกนำเป็น 2-0 นะครับจากเอกิติเก้นะครับ เกมตรงนี้ต้องชมมิดฟิลด์คู่กลางนะตัดบอลได้เร็วนะครับแล้วก็ จ่ายให้กราเฟนแบก นะกราเฟนแบกเนี่ยไหลนะครับไหล ให้กับเอกิติเก้ นะครับหลุดเข้าไปยิงผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยทำให้ Liverpool นำเป็น 2-0 อย่างรวดเร็ว นะครับอย่างรวดเร็วก็ต้องยอมรับนะครับว่า เอกิติเก้เนี่ย ก็ มีเขาเรียกอะไรนะมีความเฉียบคมมีความเฉียบขาด กับ การยิงประตูนะน่าเสียดายนะที่จะต้องมา วัดกันระหว่างเอกิติเก้กับอเล็กซานเดอร์อีซักผมมองว่า Liverpool เนี่ยมีอาวุธลับ นะอาวุธที่ ต้องยอมรับครับว่ามันดีทั้งคู่นะครับถึงแม้ว่าอีซักเนี่ยจะ ยังไม่ฟิต นะครับสภาพร่างกายยังไม่ฟิตนะครับถึงแม้ว่า จะย้ายเข้ามาแล้วก็มาซ้อมที่ ซ้อมกับ Liverpool แล้วนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้มี pre-season ไม่ได้มี การ set up ร่างกายตั้งแต่ โอ้พวกนี้เขาเซตกันมาตั้งแต่นู่นเลย สิงหาจบฤดูกาลสิงหาเปิดฤดูกาลใช่ไหมกรกฎาเนี่ยเขาเริ่มกันแล้วนะครับแต่อีซักเนี่ยไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> สภาพร่างกายของอีซักตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ดีนะครับอ่ะ เล่นไปครึ่งชั่วโมง Liverpool นำ 2-0 นะครับก็หลายๆคนก็คิดว่าแบเบอร์แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจนกระทั่ง จบครึ่งแรกนะครับ Liverpool ก็ นำห่าง 2-0 ก็คิดว่าน่าจะรักษาสกอร์ได้แต่ตั้งแต่นาทีที่30กว่าขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเอเวอร์ตันเนี่ยมันเริ่มตั้งเกมได้เริ่ม บุกเริ่ม ตัดเกมของ Liverpool ได้บ่อยขึ้นแล้วพาบอลมาที่ขอบเขตโทษบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ จบครึ่งแรกนำห่าง 2-0 ก็ถือว่าโอเค ส่วนครึ่งหลังครับ จะบอกว่าตั้งรับก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า Liverpool เนี่ยเสียบอลเร็วนะครับ เสียบอลเร็วนะเสียบอลกลางทางแล้วโดนสวนแล้ว โดน เพราะนั้นพอ Liverpool เสียบอลบ่อยก็ ทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยมีโอกาสที่จะ พาบอลเข้าไป ล่อเป้าอลิสันเบเกอร์พอสมควรนะครับประตูที่ เอเวอร์ตันได้เกิดขึ้นในนาทีที่58นะหลังจากที่เล่นไปครบ1ชั่วโมง นะครับเกือบชั่วโมงนะครับ <coughs> จังหวะนั้นก็ต้องบอกว่าแจ็คกิลิตเนี่ยเผาคอนเนอร์แบดลี่ ก็ถือว่าเสียคนเหมือนกันนะแบดลี่นะเกมนี้นะโอ้โห เจอ แจ็คกิลิตเนี่ยป่วนทั้งเกมเลยนะครับแล้วก็เป็น อิสลาเกนะครับยิงลูกนั้นสวยสดงดงามนะครับ ใครละหม่งตั้งให้ผมก็จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ นะครับซัดด้วยขวาหายเลยนะครับ ทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยบุก มาตีไข่แตกที่แอนฟิลด์ นะ ตามมา 1-2 เนี่ย Liverpool ก็ต้องเปลี่ยนเกมครับ ไม่เปลี่ยนเกมต้องแก้เกมอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยต้องแก้เกมนะครับเล่นไป1ชั่วโมงเนี่ย Liverpool เริ่มถอดนะครับ พอเสียประตูเนี่ยต้องถอดนะครับเพราะว่า บอลแดนกลางเริ่มเก็บบอลไม่ได้เริ่มเสียบอลบ่อยนะครับเพราะนั้น Liverpool ก็ ถอด นะ แม็กอลิสเตอร์ที่ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ ใส่ เคอร์ติสโจนลงมา ถอดกักโป้ครับ ใส่เวียตลงมานะครับในทีที่61นะครับก็เอาเวียตลงออกไปเล่นด้านซ้ายนะครับฝั่งเดียวที่กักโป้เล่นนั่นแหละเพราะว่าเกมที่ เจอกับ แอตมาดริดเนี่ย เขาโยกไปเล่นด้านซ้ายเนี่ยก็ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นสำหรับฟลอเรนเวียตนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนตัวนะครับก็ยัง ไม่มีอะไรดีขึ้นด้านบนเนี่ยเก็บบอลไม่ได้เพราะนั้น สล็อตเนี่ยก็แก้เกมอีกครั้งหนึ่งด้วยการถอดเอกิติเก้ออกแล้วก็ใส่อีซักลงมาแต่เราต้องยอมรับนะครับว่าอีซักเนี่ยมันยังไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับเพราะนั้นเนี่ย การไปกดดันแนวรับของเอเวอร์ตันเนี่ยมันก็เริ่มที่จะน้อยลงนะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าครึ่งหลังเนี่ย Liverpool แทบจะ ไม่ได้มีโอกาสยิงเลยนะครับแทบจะไม่มีโอกาสยิงเลยหลายคนบอกว่าเอ้ยรักษาสกอร์ คือนั่นมันบุกไม่ขึ้นนะคือมันเก็บบอลจากแดนหน้าไม่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ดิวบี้ฮอลกับแจ็คกิลิตเนี่ย ก็ยังคงป่วน แนวรับของ Liverpool อย่างต่อเนื่องนะ อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนั้นทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถอดผู้เล่นนะครับใส่ตัวสดๆลงมานะครับ Liverpool ก็ รักษาสกอร์ จบด้วยสกอร์นี้ นะครับจบด้วยสกอร์ 2-1 ก็เป็นชัยชนะ นัดที่ 5 ในพรีเมียร์ลีก ทำให้ Liverpool เนี่ยเก็บแต้มได้ 15 แต้มเต็มนะครับจากการลงเล่น 5 เกมนะครับ จบเกมเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ออกมาบอกประมาณว่า Liverpool เนี่ยหมดแรงฮะ หมดแรงครับ เนอะหมดแรง คือต้องยอมรับนะว่าเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เนี่ยก็ใส่กันทุกยุคทุกสมัยไฟแลบครับ ใส่กันอย่างไฟแลบ นะครับ เอาก็แบบลืมตายอ่ะ นะครับในขณะที่เดวิดมอยก็ออกมาบ่นผู้ตัดสินครับว่าที่นี่เป็นแอนฟิลด์นะครับก็อาจจะทดเวลาน้อยนะครับครึ่งแรกทดนาทีเดียวเองนะครับครึ่งหลังเนี่ยทด3นาทีนะครับเพราะว่ามันไม่มีเกมที่มันหยุดนานๆนะเพราะนั้น เดวิดมอยก็บ่นนิดหน่อยแล้วก็เป็น ชัยชนะนัดที่50นะของ Liverpool ที่ มีเหนือเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์นะครับ ก็กลางสัปดาห์ยังมีเกมต่อนะครับอ้าวส่วน ผลคู่อื่นนะครับ จบแล้วสำหรับ คู่3ทุ่ม นะครับคู่3ทุ่ม นะครับนะเดี๋ยวผมสรุปให้ คู่3ทุ่มก็มีเบอร์ลี่ครับ เสมอฟอเรสต์นะครับไบรตันเสมอสเปอร์ เวสต์แฮมเนี่ยแพ้เลยครับแพ้คริสตัลพาเลซโอ้โห แกแฮมพอตเตอร์นะครับเก้าอี้ร้อนแล้วนะครับแล้วก็ลีดครับบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตัน 3-1 นะครับส่วนคู่ แมนยูกับเชลซีนะครับก็เตะกัน 5 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักคู่หนึ่งยัง ไม่มี ภาพมานะยังไม่มีภาพยังไม่ถึงเวลามันนะครับ แล้วก็คู่ดึกครับฟูลแลมพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในช่วงเวลาตี 2แมนยูกับเชลซี 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ เด็กผีเด็กสิงห์ทั้งหลายนะครับก็ไปติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันวันนี้ไปก่อนครับ